ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อน YouTube ทุกๆคนนะครับตอนนี้ทุกคนอยู่ผม ช่องนครแงะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูด หัวข้อเรื่อง เหรียญ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ว่า เหรียญรุ่นไหน จะแพงกว่ากันที่สุดแพงกว่ากันนะครับ ก็คงจะหนีไปไม่พ้นสำหรับเหรียญ เจริญพรล่างสร้างโรงเรียนหรอกนะครับ เพราะว่า เหรียญของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย รุ่นเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนแรงตั้งแต่วันประมูลแล้วนะครับ เนื้อเงินนี่ก็ประมูลกันไป เหรียญละแสนหกแล้วนะครับแสนหกแสนเจ็ดแล้วนะครับ แล้วเรามาพูดถึงความเป็นจริงว่า เหรียญแต่ละพิมพ์แต่ละเนื้อมันแพงเพราะอะไรนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่มีงานประมูลแล้ว แล้วก็ทำให้กระแสดังนะครับ แล้วก็เหรียญพวกนี้ครับจะขาดหายไปจากท้องตลาดขาดหายไปเพราะอะไรเพราะว่า เราจะมาพูดถึงนี่นะครับการวัตถุเราจะมาดูใบการสร้างนะครับ เราจะมาพูดแบบ มั่วซั่วไม่ได้ เราต้องมีเหตุผลด้วยนะครับ บางคนอาจจะไม่เข้าใจ ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับนี่ครับดูจากจำนวนการสร้างนะครับ เหรียญ ถ้าถ้าทุกคนดูจากกล้องในในคลิปไม่ชัดนะครับ ให้กดเข้าไปตรงรูปผมนะครับแล้วกดเข้าไปดูตรงคำว่าชุมชนนะครับผมจะมีใบแบบนี้โพสต์ไว้นะครับให้ทุกคนไปศึกษาได้เลยนะครับศึกษาว่าจะสะสมแบบไหนนะครับ นี่นะครับ เนื้อพายเงินนะครับสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ลองคูณสามไปนะครับพอมีสามพิมพ์นะครับแล้วก็ ประมาณประมาณเอานะครับแล้วก็เนื้อพายรุ้งสร้าง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเนื้อพายดำสร้าง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ถามว่าจำนวนนี้มันเยอะไหมครับ สามพิมพ์เท่ากับ สามหมื่น อ่าสามหมื่นแล้วก็ สี่หมื่นห้าหมื่น ตีเลขกลมๆประมาณสักเจ็ดแปดหมื่นนะครับ แต่ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับก็คือว่า เหรียญเจ็ดหมื่นเหรียญเนี้ย เหรียญเจ็ดหมื่นเหรียญนี้นะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นวัดนะครับ เมื่อมีวัตถุมงคลนะครับ วัดเนี่ยจะต้องกระจายไปตามศูนย์ต่างๆทั่วประเทศนะครับ เพื่อนำเงินมา ทำบุญสร้างโรงเรียนนะครับสร้างโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ซื้อรถโรงพยาบาลอะไรแบบนี้ครับเพื่อ เพื่อมาเป็นเขาเรียกเป็นงานบุญนะครับ เหรียญเหล่านี้จะกระจายไปตามศูนย์ต่างๆครับสมมุติว่านะครับกระจายไปตามศูนย์นี้ สามหมื่นมั่งนะครับสองหมื่นนะ สามหมื่นเงี้ยรวมกันนะสี่หมื่นห้าหมื่นก็แล้วแต่ทั่วประเทศนะครับ แล้วของพวกนี้ ก็จะยังพระพวกนี้จะยังไม่ถูกปล่อยออกมานะครับก็จะถูกเก็บไว้เก็บไว้ตามศูนย์ต่างๆเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะ เขาจะเอามาปล่อยในวันเวลาที่ประมาณสักผ่านไปสักปีสองปีอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยจึงทำให้เหรียญพวกนี้หายไปจากตลาด แล้วก็ทำให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมานะครับ นั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาว่าเหรียญทำไมถึงแพงเอาง่ายๆครับเหรียญในเหรียญ ของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยแค่เนื้อเงินธรรมดาครับเขาเล่นหากันสองหมื่น สองหมื่นอัพนะครับ กลมๆนะครับสองหมื่นอัพ อย่างต่ำเลยก็ประมาณถ้าคนแบบเขาปล่อยไม่ได้เงี้ยใช่ไหมเขารีบปล่อยเขาก็เอาเงินร้อนอ่ะประมาณหมื่นห้า เราก็อ้างอิงจากเหล็กเราก็อ้างอิงจากเนื้อเงินเป็นหลักเลยครับ เนื้อเงินเนี่ยครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูทุกๆคนครับว่าเนื้อเงินมันสร้างเท่าไหร่นะ อืม อันนี้อ้างอิงจากขอบธรรมดานะครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม เนื้อเงินสร้างเก้าพันเก้าเอ้ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ ตีซะหนึ่งพันเลยอะ เนื้อเงินสร้างหนึ่งพัน แล้วเราก็มาดูเปรียบเทียบเนื้อต่างๆนะครับให้ทุกคนไปศึกษาจากใบนี้ได้เลยที่ผมโพสต์ไว้ในชุมชนนะครับกดตรงรูปผมแล้วเข้าไปตรงชุมชน เนื้อเงินสร้าง หนึ่งพัน เหรียญถามว่าเยอะไหมเยอะ ถามว่าหาหายากไหมก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ แล้วทำไมเล่นหากันถึง หมื่นห้าพัน นะทุกคนก็คิดดูแล้วกัน แล้ว เมื่อเปรียบเทียบระหว่าง แบบธรรมดา เนื้อเงินนี่ผมถือว่าผมให้ผมให้ว่าเนื้อเงินนี่ เป็นตีเป็นเนื้อธรรมดาอย่างได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาสร้างเยอะใช่ไหมครับ เนี่ย แล้วเรามาดูเนื้อแบบพิเศษที่สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญมันมีอะไรบ้างนี่ เห็นไหมครับ เนื้อเงินแบบไม่ตัดปีกต่อโค้ดเก้าล้อมรอบ ราคาไม่ต้องพูดถึงเพราะพิเศษมันพิเศษกว่าเนื้อธรรมดาอยู่แล้ว เห็นไหมครับ เนื้อนวะไม่ตัดปีกสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ ทุกคนก็อ้างอิงเลยครับว่าเนื้อเงินธรรมดาเนี่ย มันประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน มันสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญแต่ไอ้พวกนี้มันสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเนี่ยมันจะแพงไปขนาดไหนเนี่ยทุกคนก็บวกราคาเอาเองแล้วกันว่ามันจะแพงขนาดไหน แล้วว่าทำไมมันถึงแพงเนี่ยเพราะว่ามันสร้างน้อย เห็นไหม แต่พิเศษอีกแบบหนึ่งคือแบบลงยาไม่ตัดปีก เห็นไหมครับเนื้อเงินไม่ตัดปีกนวะไม่ตัดปีกอัปปาก้าไม่ตัดปีก ทองฝาบาทไม่ตัดปีก เนี่ยต่างๆเนื้อต่างๆพวกนี้จะไม่ตัดปีก มันก็จะบวกไปจากเนื้อเงินไปอีก นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับคนที่เขาปล่อยได้ปล่อยไม่ได้นะครับถ้าคนที่เขาถ้าเขาปล่อยไม่ได้เขาก็ต้องปล่อยราคาต่ำนะครับเพื่อเพื่อที่เขาแบบ คือเขาไม่เก็งกำไรคือเขาปล่อยปล่อยไปเลยอย่างเงี้ย นั่นแหละ เห็นไหมครับเนี่ยแบบลงยามันอาจจะดูไม่ชัดนะครับ แต่มันก็สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าทั้งหมดนี่ แบบลงแบบเนื้อเงินลงยาจีวรพิเศษ เนื้อเงินลงยาแดงเนื้อเงินลงยาจีวรนวะ ลงยาจีวรนะครับ ทุกอย่างครับสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ เหรียญพวกนี้เลยมีราคาครับ นี่ผมให้ดูเพื่อนๆดูแบบธรรมดาอ่ะอย่างเงี้ยธรรมดาในเนื้อลุ้งเนี่ย เนื้อลุ้งเห็นไหมครับ เนื้อลุ้ง อันนี้คือแบบธรรมดานะครับนี่ความคมชัดของพิมพ์นะครับ เปรียบเสมือนหลวงพ่อมันนั่งอยู่ในเหรียญครับ เนื้อลุ้ง และแบบพิเศษเอาง่ายๆเนี่ยเพื่อนๆเนื้อนวะ ทำไมแพง เนื้อนวะก็ไม่ใช่ว่าจะหาหายากอะไรนะครับ แต่ว่าโอกาสที่มันหายากก็คือว่าอย่างที่ผมบอกครับ คือของเนี่ยมันอยู่ตามศูนย์ใช่ไหมครับเนี่ยมันอยู่แบบรายการลุ้นแบบนี้คือเขายังไม่ได้แกะออกมาเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่า ข้างในเนื้อเนี่ยมันเป็นเนื้ออะไรแล้วเราต้องมาลุ้นอีกกว่าเราจะเจอเนื้อนวะกว่าเราจะเจอเนื้อเงินเนี่ยมันยาก มันก็ทำให้เหรียญพวกนี้แพง เอาง่ายๆแบบแบบไม่ลุ้นเนี่ยตอนเนี้ย ผมปล่อยอยู่นะแบบยังไม่ได้แกะเรายังไม่รู้เรื่องเลยนะผมปล่อยอยู่ สองพันห้าร้อย เนี่ยถ้าใครสนใจก็นั่นแหละแอดไลน์เข้ามา เนี่ย ผมปล่อยอยู่ สองพันห้าร้อย นะและทุกคนไม่ต้องถามว่าทำไมมันแพงมันแพงเพราะอะไรนะนั่นเพราะว่ามันหาไม่ได้แล้วเพราะว่ามันอยู่ตามศูนย์ต่างๆแล้วเขาเก็บของไว้เขาไม่ยอมปล่อยออกมา แล้วกว่าเรากว่าเราจะมาแกะเนื้อเจอเนื้อเงินอย่างเงี้ยสักเหรียญนึงเนี่ย มันยากโอกาสที่เจอมันยาก เนี่ยเนื้อนวะเนี่ยเขาก็เล่นหากันเนี่ยผมปล่อยอยู่ เก้าพันห้าร้อย เนี่ยนวะเนี่ย และพูดไม่ต้องพูดถึงว่าอันนี้เลยนี่ ต่อโค้ดเก้ารอบไม่ตัดปีกเลขสวยๆแบบนี้นี่เห็นไหม เนี่ย แล้วมันจะมันจะมาแพ้มันจะมาถูกกว่าเนื้อเงินได้ยังไงเนื้อเงินธรรมดาได้ยังไงเพราะว่าอันนี้มันสร้างน้อยกว่านี่ ทุกคนก็พิจารณาจากเนื้อเงินเนี่ย มันหายากกว่าแล้วเก็บไว้เนี่ย อนาคตมันจะแรงไปขนาดไหนทุกคนก็คิดเอาแล้วกัน แล้วก็แบบนี้ เปรียบเทียบอันนี้กับอันนี้นี่ อันนี้พิเศษ สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญแล้วแต่มาดูแบบนี้ อ่ะดูแบบธรรมดาก่อนแบบลงยาธรรมดานี่ เพิ่มความพิเศษออกมาคืออันนี้ สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้ก็สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแบบเดียวกันคือเป็นเนื้อลงยาเขาเรียกลงยาจีวรแบบลงยาจะสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญสำหรับเจริญพรล่างสร้างโรงเรียน เห็นไหมครับ สองแบบนี้ แล้วเรามาดูแบบที่สาม มันเหนือกว่าคือเหรียญนี้ เหนือสุดเขาเรียกว่าสุดของสุดเหรียญนะครับคือที่สุดของที่สุดของเหรียญเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนเพราะว่าอะไรเพราะว่า อันนี้ต่อโค้ดเก้าล้อมรอบ แล้วไม่ตัดปีก แต่เหรียญนี้เหนือกว่ายังไง เหรียญนี้เหนือกว่า เหรียญไม่ตัดปีกนะครับหนึ่ง แถมลงยา แล้วต่อโค้ดเก้าล้อมรอบอีก เห็นไหมครับ ตอกรอเรือนะครับ รอเรือสองตัวคือโรงเรียนสัญลักษณ์คือโรงเรียนนะครับคือ หมายถึงว่าเหรียญนี้ ถวายเงินสร้างโรงเรียนนะครับเจริญพรล่างสร้างโรงเรียน คือเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่านะครับนี่เขาเรียกว่าสุด ที่สุดของที่สุดของเหรียญนะครับนี่ ราคาไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะมันเหนือกว่าเหนือกว่าเหนือกว่าเนื้อเงินธรรมดาหลายเท่านะครับ ผมพูดได้แค่นี้แหละมันเหนือกว่าเนื้อเงินธรรมดาหลายเท่าและมันทำไมถึงแพงก็เพราะเนี่ยครับมัน มันหายากนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับก็เป็นที่มาที่ไปเพราะว่าเหรียญหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยทำไมมันแพง รุ่นไหนแพงครับผมบอกได้เลยไม่ต้องถามรุ่นไหนแพงครับคือว่า เหรียญเจริญพรล่างจะแพงกว่าเหรียญเจริญพรล่างเหรียญทุกเหรียญนะครับเล่นหากันนะครับ เพื่อนๆต้องดู จุดประสงค์ของ การสร้างเหรียญด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใครคนนู้นจะสร้างคนนี้จะสร้างแล้วก็ไปเช่าเก็บกันครับ ก็ถ้าเก็บบูชาก็หลักร้อยก็จะก็ ไม่เป็นไรครับก็ ทางวัดก็มีนะครับหลักร้อยพระหลักร้อยครับ แต่ว่าเป็นพระหลักทางการตลาดที่ ที่นิยมเล่นหาและเช่าบูชากันนะครับก็คือนี่แหละครับ เหรียญเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนเพราะว่า ด้วยวัตถุประสงค์ที่นำเงินมาทำบุญนะครับ แล้วก็ เป็นเหรียญที่มันมีมนต์เสน่ห์ครับคือเราต้องมาแกะลุ้นเนื้อลุ้นแบบนี้นะครับ แล้วของพวกนี้ก็จะไปอยู่ตามศูนย์กระจายต่างๆคือเขาจะมียกลังกันนะครับยกลังยกลังยกลังแล้วเขาเก็บไว้เขาจะไม่มาปล่อยนะครับเขาเก็บไว้จึงทำให้หายาก และคนที่จะสะสมแบบนี้ก็ต้องไปตามหาเหรียญแบบนี้มันหายากนะครับ นั่นแหละครับถ้าใครสนใจก็ จะเช่าหาหรือสะสมนะครับ ผมก็มีแบ่งปันครับเนื้อธรรมดาเนื้อล่างๆเงี้ย เนี่ยเนื้อล่างๆแบบนี้นะครับ ชนวนด้านนะครับ ชนวนด้านนะครับนี่ ผมปล่อยอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับแล้วก็เนื้อทองฝาบาทนะครับก็ สามพันห้าร้อย เท่ากันนะครับ อัปปาก้าก็ ให้พิเศษเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ครับ สามพันห้าร้อย แต่ถ้าพูดถึงถ้าใครไม่มีงบจริงๆนะครับก็มาพูดคุยได้นะครับในในในไลน์นะครับมาพูดคุยกันก่อนได้ ผมก็จะให้ราคาพิเศษสำหรับ เอฟ ซี นะครับผมก็ไม่ใช่ว่าหน้าเลือดหน้ามืดอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่สำหรับเหรียญนี้นะครับผมจะแจกให้ เอฟ ซี นะครับ เพียงตอบคำถามเข้ามานะครับว่า คลิปแรก ผมให้คนที่ตอบก่อนนะครับตอบถูกก่อนนะครับผมให้คนที่ตอบถูกก่อนนะครับจะได้รู้ว่าเป็นแฟนคลับกันจริงๆนะครับ คนที่ตอบว่าคลิปแรกที่ผมสร้างใน YouTube นะครับชื่อคลิปว่าอะไรแค่นั้นนะครับพิมพ์เข้ามาครับแล้วก็พิมพ์ที่อยู่ จะมอบพระเป็นของขวัญพิเศษให้สำหรับ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญเนื้อนี้กันนะครับ เพราะว่าผมต้องการ สร้างบุญสร้างบารมีฝากแผ่นดินไว้นะครับ เรื่องเงินมันก็ต้องมีมาบ้างครับเพราะว่าผมก็ต้องทำมาหากินด้วยนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ นี่ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์ สมปรารถนานะครับ ปกติแล้วผมจะปล่อยเหรียญนี้อยู่พันสองนะครับนี่หาไม่ได้แล้วครับทุกๆคนเหรียญสมเด็จรุ่นนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็นะครับทำตามคำตอบ ทำตามกติกาที่ผมบอกไว้นะครับ ง่ายๆครับกติกาคือไปดูว่า คลิปแรกที่ผมสร้างช่อง YouTube มาเนี่ยชื่อคลิปว่าอะไร นั่นนะครับถ้าทำไม่เป็นก็กดตรงรูปผม กดตรงรูปผมแล้วมันจะเข้าไปในช่องนะครับแล้วกดไปดูไล่คลิปดูไล่คลิปต่างๆแล้วก็ถ้าใครอยากได้ใบนี้นะครับใบข้อมูลตรงนี้ ให้กดที่รูปผมแล้วกดเข้าไปดูตรงช่องชุมชนครับตรงช่องชุมชนผมจะโพสต์ อะไรต่างๆไว้นะครับ หรืออาจจะมีเลขขันน้ำมนต์นะครับก็ติดตามกดติดตามไว้แล้วก็คอยดูในช่องชุมชนนะครับว่าว่าผมจะโพสต์อะไรมันจะเหมือนกับการโพสต์ Facebook อะครับ กดติดตามไว้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วผมจะอัปเดตคลิปหน้า อัปเดตเรื่องราวเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์อะไรใหม่ๆก็กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้การแจ้งเตือนต่างๆนะครับ แล้วพบกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ